สวัสดีครับ ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา จากการที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนกำลังดีใจที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบสอง จนถึง สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะทางภาคเหนือเกือบจะทั้งภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลาง ภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนแต่และแล้วปริมาณของกลุ่มฝนชุดใหญ่ก็มาให้เห็นเพียงแค่แวบเดียวแล้วก็หายไป โดยตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบสี่ มีนาคมจนถึง ยี่สิบสอง มีนาคม ในประเทศไทยจะลงเหลือเพียงแค่ปริมาณของฝนตกในบางแห่ง ถือได้ว่าเป็นส่วนน้อยและตกกระจายตัว ลักษณะของสภาพอากาศในประเทศไทยตามแต่ละวันจะเป็นเช่นไรต่อไป ปริมาณของกลุ่มเมฆฝนชุดใหญ่ๆจะมีมาให้ได้ลุ้นในประเทศไทยอีกหรือไม่และทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับช่องรุตสิทธิคนจนคลิปนี้ครับ ฝากกดติดตาม ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์ หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับ เริ่มต้นกันที่ในช่วงเช้ามืดถึงเช้าของวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นได้มีกำลังอ่อนลง จากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนยังคงปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ประกอบกับคลื่นกระแสของลมค้าฝั่งตะวันตกยังคงปกคลุมทางภาคเหนือตอนบน ทำให้ภาคเหนือและทางภาคอีสานจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้า ในขณะที่ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่ แต่หากดูตามโมเดลนี้ถือได้ว่าเป็นส่วนน้อยและตกกระจายตัว ส่วนคลื่นลมทางบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร โดยถ้าหากเราสังเกตลักษณะสภาพอากาศรายภาคมีดังต่อไปนี้ ภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้า โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นไปทางบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย และจังหวัดตาก โดยอุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้า โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้า และจะมีอากาศร้อนกับเกิดฟ้าหลัวในช่วงตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช และจังหวัดพัทลุง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า หนึ่ง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงได้มากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ในฝั่งของตะวันตกจะมีอากาศร้อนในช่วงตอนกลางวัน โดยจะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล จะมีฝนเล็กน้อยในบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นพอเราเลื่อนดูต่อไปในช่วงวันพุธที่ สิบห้า มีนาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในช่วงตอนเช้าของวันพุธที่ สิบห้า มีนาคม เส้นความกดอากาศเท่าที่ หนึ่งพันสิบสี่ ยังคงปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคกลางตอนบน ทางภาคอีสาน ลักษณะเช่นนี้หมายความว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังอ่อนยังคงปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน มาดูในเรื่องของลมบนระดับยอดเมฆสูงจากน้ำทะเลขึ้นไป ห้าพันห้าร้อย เมตร หรือว่า ห้า กิโลครึ่ง ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าคลื่นกระแสของลมค้าฝั่งตะวันตกยังคงเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมทางประเทศไทยตอนบน เหนือ อีสาน กลาง ในขณะที่พอตกช่วงเที่ยง บ่ายไปหาเย็น ในประเทศไทยจะมีความกดอากาศต่ำหรือว่าความร้อนสะสม จึงทำให้มีอากาศอบอุ่นขึ้น ลักษณะเช่นนี้จึงเกิดแนวปะทะอากาศทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่ง บวกกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปริมาณความชื้นเข้ามาปกคลุมยังประเทศไทย ส่งผลทำให้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในซีกของตะวันตก ภาคกลาง ภาคตะวันออก และทางภาคใต้ตอนบนถึงตอนกลาง ยังคงมีฝนตกเกิดขึ้นในบางแห่ง โดยตกลักษณะพายุฝนตก ฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า โดยถ้าหากพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศอย่างต่อเนื่อง ท่านผู้ชมก็จะทราบกันดีว่าตั้งแต่ช่วง สิบสอง สิบสาม ที่ผ่านมานั้น ในประเทศไทยบ้านเรามีอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน มวลอากาศเย็นลงมาอย่างฉับพลัน จึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นช่วง สิบสองถึงสิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา โดยบางพื้นที่ก็มีปริมาณของฝนตก บางพื้นที่ตกตลอดทั้งคืน บางพื้นที่มีฟ้าร้องฟ้าผ่า บางพื้นที่หรือบางจังหวัดมีลูกเห็บตกเกิดขึ้น ช่วงบริเวณทางภาคอีสานมีลมกระโชกค่อนข้างแรง จากลักษณะอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ภายในช่วง สิบสอง ถึง สิบห้า มีนาคม ฉะนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับ จากนั้นพอเราเลื่อนดูโมเดลต่อไปช่วงเวลา แปดนาฬิกาของวันพฤหัสบดี สิบหก มีนาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบหก ก็คือเส้นของความเย็นหรือว่ามวลอากาศเย็นที่แผ่มาจากประเทศจีน ก็จะมีกำลังแรงขึ้นเล็กน้อย แผ่เข้ามาปกคลุมในประเทศไทยอีกครั้ง โดยเฉพาะทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โดยอุณหภูมิจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสเท่านั้น จากการที่ลักษณะสภาพอากาศในช่วงเช้าของวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคม มีอากาศเย็นลงขึ้นเล็กน้อย ก็จะส่งผลต่อเนื่องลักษณะสภาพอากาศในช่วงวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคม ช่วงกลางวันบ่ายไปหาเย็นต่อไปนะครับ ก็คือในช่วงกลางวันแล้วก็ช่วงบ่ายนะครับ ก็จะมีในเรื่องของความกดอากาศต่ำหรือว่าความร้อนที่เข้ามาปกคลุมในประเทศไทย ส่งผลทำให้มวลความชื้น หรือว่าเกิดแนวปะทะอากาศเกิดขึ้นในขณะที่ลมตะวันออก และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงเติมเต็มความชื้นให้กับในประเทศไทย จึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนอง ฟ้าร้องฟ้าผ่าเกิดขึ้น หรือก็คือมีฝนเพิ่มขึ้นในประเทศไทยนั่นเองนะครับ โดยจากการที่แบบจำลองได้อัปเดตล่าสุดท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า ตั้งแต่ช่วงเที่ยงบ่ายไปหาช่วงเย็นของวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มีนาคม ทางภาคเหนือจะมีพื้นที่เสี่ยงนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่เสี่ยงปริมาณของฝนตกปานกลางเกิดขึ้นครับ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ครับ พื้นที่เสี่ยงทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย ภาคกลาง อุทัยธานี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าและจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นช่วงเที่ยงบ่ายไปหาเย็นร้อยละสามสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ภาคใต้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส จากนั้นช่วงตั้งแต่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในประเทศไทยจะมีความกดอากาศต่ำหรือว่าความร้อนเข้าปกคลุม ประกอบกับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงปกคลุมทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับจะมีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางแห่ง แต่โดยภาพรวมแล้วเป็นปริมาณของฝนตกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ สำหรับทางภาคใต้นะครับ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทางอ่าวไทย ภาคใต้และก็ทะเลอันดามันนะครับ ส่งผลทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางแห่งเช่นเดียวกัน จากช่วงตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ทางภาคใต้ปริมาณของฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนทางภาคเหนือจะหมดฝนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนได้ในบางวัน แต่ว่าเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อย ภาคกลางและภาคตะวันออกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ปริมาณของฝนเล็กน้อยนะครับ ปริมาณของฝนเยอะๆนะครับ จะไปเน้นทางภาคใต้นะครับ แน่นอนว่าพอตกในช่วงกลางวันโดยพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นต้นไปนะครับ ก็จะมีอากาศร้อนอบอ้าวแบบทั่วถึงนะครับ ลักษณะของฝนนะครับที่เพิ่มขึ้นในภาคใต้เพราะอะไรนะครับ ภาคเหนือฝนนะครับหายเพราะอะไร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยในบางวันเพราะอะไรนะครับ มาดูในเรื่องของลมนะครับ ระดับยอดเมฆนะครับ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าคลื่นกระแสของลมค้าฝั่งตะวันตก จากการที่เสียรูปทรงเมื่อช่วง สิบสองถึงสิบสาม มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ที่เคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านทางภาคเหนือ ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศในประเทศไทยทำให้เกิดพายุฤดูร้อนขึ้นนะครับ มีฝนตกฟ้าคะนองลูกเห็บตกเกิดขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มีนาคมเป็นต้นไปก็จะมีแนวโน้มครับเคลื่อนตัวกลับไปยังที่เก่านะครับ พาดผ่านประเทศเมียนมาเหมือนเดิม แล้วก็พาดผ่านแถวบริเวณประเทศลาวตอนบน แล้วก็เวียดนามตอนบนด้วยนะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุต่อลักษณะสภาพอากาศในประเทศไทยต่อไปนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากท่านใดฟังคลิปนี้แล้ว เห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลิกทั้งหมดนะครับ ลักษณะสภาพอากาศนะครับ ในวันถัดๆไปจะเป็นเช่นไรต่อไป จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีการอัปเดตใหม่หรือไม่นะครับ แอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ครั้งในคลิปถัดไปนะครับสำหรับในคลิปนี้กราบสวัสดีครับ